สวัสดีครับ ผมตี๋จัดให้ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Channel ตี๋จัดให้ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสำหรับตัว Next Gen Ranger ครับ เป็นตัวรุ่น XLT เครื่อง สองจุดศูนย์ แน่นอนครับ มาพร้อมกับเทอร์โบเดี่ยว และยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีดเลย รุ่นนี้นะครับจะเป็นสีขาวนะ สีสันสวยงามมากนะฮะ และที่สำคัญนะครับ เป็นรถของทาง พี เอฟ ซี ที่จังหวัดระยองเลยนะ มีการ custom ทั้งคันด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าตัวรถ ตัวล้อนะฮะ ด้านหลังเขาเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของตัวชุดแต่งกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรที่แต่งสำหรับตัวรุ่นนี้กันบ้าง เชิญทางนี้ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนครับ ว่ามีอะไรที่ตกแต่งกันบ้างนะสำหรับในส่วนของด้านหน้าครับ สิ่งที่มีการแต่งเพิ่มเข้ามาครับ จะมีในเรื่องของตัวกระจังหน้าครับ มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นครับ ตัวนี้เราใช้เป็นตัวกระจังหน้า Raptor วี หก จุดเด่นของเขาเลยครับ จะมีตัวอักษรที่มีขนาดใหญ่ครับ เป็นตัวอักษรสีดำพื้นแดงนะครับ ซึ่งตัดสีกับตัวรถมาก และยังมาพร้อมกับตัวไฟทับทิมถึง สาม ดวงเลย ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น ในส่วนของตัวฝากระโปรงครับ มีการติดในเรื่องของตัวสกู๊ปทรงฟิตครับ ใช้เป็นตัวสัตว์รูปม้าแดงนะฮะ ตัดเข้ากับพื้นสีดำนะครับ ทำให้รถดูมีความสวยงามเช่นเดียวกันครับ อีกตัวอีกตัวหนึ่งครับ มีการในเรื่องติดของตัวอักษร Ranger เข้ามาครับ ทำให้ตัวรถนะฮะดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นด้วย ไฟหน้าครับ ใส่ในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าเข้ามาครับ ทำให้รถดูมีสีสันครับ แต่ว่าจุดเด่นของตัว XLT เขาจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ที่เป็นรูปแบบของ C-Cam แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็สามารถเปิดปิดนะฮะ ไฟสูงต่ำได้ถึง สี่ ระดับด้วย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับ ที่เป็นรูปแบบใหม่นะฮะ สามารถเปิดปิดเองได้นะครับ ตามวงเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเปิดซ้าย เลี้ยวขวาเปิดขวานะครับ และยังมาพร้อมกับตัวชุบโครเมียมนะฮะ ที่ทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น ในส่วนของด้านล่างครับ เพิ่มในเรื่องของตัวห่วงลากจูงเข้ามาอีกอีกชิ้นหนึ่งครับ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้สูงถึง สามจุดห้า ตันเลยนะฮะ เอาไว้ลากสิ่งของได้ หรือว่าลากเกี่ยวกับพวกลากพ่วงในกรณีรถเสียได้ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวถัดกันต่อไปครับ ว่ามีอะไรที่ตกแต่งกันบ้าง ด้านข้างตัวรถครับ เพิ่มในเรื่องของตัวคิ้วล้อเข้ามาครับ ตัวนี้เราใช้เป็นตัวคิ้วล้อรูปฟันเฟืองนะครับ ยื่นออกมาขนาด หก นิ้ว พร้อมกับล้อนะฮะที่มีการเปลี่ยนใหม่เลย ตัวนี้ใช้ล้อขนาด สิบแปด นะฮะ และรัดด้วยยาง Monster เอ ที แบบนี้ของตัวไรเดนเลยนะฮะ ขนาดหน้ายางที่ใช้ก็อยู่ที่ สองหกห้า นะ เจ็ดสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะแบบนี้เลยสวยๆกันแต่สำหรับตัวรุ่นนี้ไม่ได้มีการยกใดๆเนาะแต่เนื่องจากว่าตัวล้อกับตัวซุ้มนะฮะเพราะว่ามันเป็นรถยกสูงทำให้รถมันมีมิติมากขึ้น ในส่วนของบันไดข้างครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใช้เป็นตัวบันไดข้างที่ติดตั้งมาจากโรงงานบันไดกันลื่นแน่นอนฮะ ตัวมือจับครับเป็นตัวมือจับที่เป็นรูปแบบใหม่แล้วโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะแค่ถือรีโมทนะฮะเราสามารถคล้องได้เลยเป็นแบบตัว keyless นะฮะก็สามารถเปิดประตูด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีการแต่งในเรื่องของตัว เบ้ามือจับเข้ามาให้นะเอาไว้กันรอยด้านบนใส่กันสาดมาให้นะตัวนี้ก็คือแถมมาจาก โรงงานเลยทีเดียวเนาะในส่วนของกระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับทั้งซ้ายและขวามาเลยนะแล้วก็ตัวสีของกระจกนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะในเฉพาะรุ่น XLT เลย กระจกอย่างที่ผมพูดทุกๆคลิปนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกนิรภัยนะครับสามารถหักได้นะเพราะเนื่องจากมันไม่มีเกลียวเนาะอ่ะโอเคถัดกันต่อไปครับเรามาดูเรื่องของสติกเกอร์กันบ้างคันนี้นะฮะติดสติกเกอร์เป็นรูปเสือเขี้ยวดาบแบบนี้เลยนะทางพี่ เอฟ ซี จากจังหวัดระยองเนาะอยาก custom แบบนี้เข้ามาก็จัดเต็มรถมาให้แบบนี้นะฮะทำให้ตัวรถดูมีความสวยงามและความหล่อมากด้วยในส่วนของด้านบนครับเป็นในเรื่องของตัวราวหลังคาตัวนี้เป็นการติดอุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อความสวยงามแต่ไม่สามารถรับน้ำหนักได้จริงเหมือนกับรุ่น Wildtrak นะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวนี้เวลาถ้าเกิดเราเอาไปรับน้ำหนักนะครับมันอาจจะเกิดในเรื่องของการหักได้เพราะเนื่องจากเราไม่ได้ไปเจาะเข้าไปนะฮะยึดโดยการยิงซิลิโคนเข้าไปเองนะมันจะไม่เหมือนกับ Wildtrak อันนี้ผมแนะนำนิดนึงในส่วนของด้านหลังกระบะครับก็มีการใส่เพิ่มในเรื่องของ roll bar เข้ามาตัวนี้ทางคุณพี่ที่เป็น เอฟ ซี ระยองเลือกใช้เป็นของยี่ห้อ Outlander เนาะเป็นรุ่นตัว จี ที Sport แบบนี้นะฮะเป็น roll bar แขนยาวใส่แล้วทำให้ทรงดูเท่มากขึ้น ในส่วนของด้านล่างที่เป็น signature สำหรับตัวรุ่น XLT ครับจะมีบันไดข้างมาให้นะตั้งแต่ XLT ขึ้นไปถามว่าตัวบันไดข้างครับสามารถใช้งานได้จริงไหมจริงนะเพราะเนื่องจากเวลาเราเปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับพื้นที่ในการขึ้นนะครับขึ้นลงกระบะมันจะน้อยลงนะซึ่งตัวนี้เป็นการกลบจุดอ่อนนะสำหรับเราขึ้นข้างบนด้านหลังกระบะได้เลยเนาะช่วงล่างสำหรับตัว XLT นะครับจะเป็นช่วงล่างที่มีแหนบทั้งหมดห้าแผ่นนะครับแล้วก็ส่วนตัวโช้คเขาเองนะเป็นโช้คที่อยู่นอกแชสซีเรียบร้อยแล้วนี่คือจุดเด่นของตัว Next Gen ตัวใหม่เลยถามว่าตัวโช้คที่อยู่นอกแชสซีเนี่ยมีประโยชน์แบบไหนสังเกตไหมครับว่าเวลาเราเอาตัวโช้คหรือว่าเวลาเรากางขาเนี่ยครับมันจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวแล้วยิ่งนะฮะเวลาเราขับขี่เวลาเราเลี้ยวโค้งหรือขับมาเร็วๆครับตัวด้านหลังเขาหรือว่าท้ายหลังเนี่ยมันจะไม่โยนนี่คือจุดเด่นของเขาเลยและยังช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนด้วย ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของท้ายกระบะกันบ้างครับในส่วนของตัวท้ายกระบะเลย ที่เป็น signature สำหรับตัว XLT นะครับจะมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังที่ติดตรงโลโก้ครับ ในตัวเรื่องของตัวอักษรครับมีการแต่งตัวนี้เป็นการแต่งนะใช้เป็นตัวอะคริลิกนะครับเป็นตัวอักษร Ranger สีแดงแบบนี้เลยตัดเข้ากับสีตัวรถทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของไฟท้าย XLT เขาเองเนาะยังไม่ใช่เป็นตัวไฟท้ายแบบรูปแบบ แอล อี ดี นะยังเป็นไฟท้ายแบบตัว Multi Reflector หรือไฟไส้หลอดนั่นเองเนาะก็มีการใส่เข้ามาด้วยในเรื่องของตัวข้อไฟท้ายก็ทำให้ตัวรถดูสวยงามและมีมิติมากขึ้นอ่ะโดยรวมสำหรับตัว XLT ก็จะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างว่ามีอะไรที่พิเศษแล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ตอน สอง กันเลยฮะตอน สอง ในส่วนสำหรับตัวรุ่น XLT นะครับเปิดมาปั๊บเราก็จะเห็นในเรื่องของตัวเบาะผ้าเนาะเป็นตัวเบาะผ้าที่เป็นรุ่นพิเศษสำหรับตัว XLT เลยก็คือมันเป็นตัวเบาะผ้าที่กันชื้นกันเชื้อราได้เวลาเราใช้งานก็ไม่ค่อยมีกลิ่นอับและยังมาพร้อมกับตัวช่องแอร์ให้ถึงสองช่องในส่วนของตอนสองเลยนะและยังมีช่องต่อไฟนะครับตัวนี้ให้ขนาดถึง สิบสอง โวลต์ด้วยนะสามารถเอาไปเชื่อมต่อเกี่ยวกับพวกอะแดปเตอร์ต่างๆได้เสา B ก็มีในเรื่องของตัวมือจับมาให้นะครับทั้งซ้ายและขวานะฮะขึ้นลงสะดวกสบายเลย โอเคโดยรวมก็แถวสองก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตอนหนึ่งกันบ้างครับ ในส่วนของตอนหนึ่งครับเปิดมาปุ๊บก็จะเจอในเรื่องของเบาะผ้าเช่นเดียวกันตัวนี้จะไม่ใช่เป็นตัวเบาะหนังนะที่ปรับไฟฟ้าเนาะยังเป็นตัวปรับเองเพราะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวสเปคของตัวยกสูงเริ่มต้นด้วยเนาะในส่วนของพวงมาลัยครับตัวนี้เขาให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multifunction เลยก็ใช้งานควบคู่กับมอเตอร์ด้วยข้อดีของตัวพวงมาลัยไฟฟ้าของเขานะครับคือรอบเดินเบานะฮะพวงมาลัยจะเบาแล้วก็เวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วนะครับพวงมาลัยก็จะหนักช่วยในเรื่องของการ safety ในขณะที่เราขับขี่ด้วยในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับก็ยังเพิ่มในเรื่องของโหมดตัว Cruise Control นะฮะเวลาเราขับขี่ในเรื่องของทางระยะไกลๆด้วยส่วนของโซนด้านขวานะครับเราสามารถเลือกที่จะดูในเรื่องของตัวเชื้ออัตราเชื้อเพลิงนะครับคุณภาพของน้ำมันเครื่องเราก็สามารถดูได้ที่ควบคู่กับจอกลางนะครับขนาด แปด นิ้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวจอกลางกันบ้างครับจอกลางสำหรับตัวรุ่น XLT ครับเป็นตัวจอ Sync โฟร์ เอ นะครับขนาด สิบ นิ้วนะสามารถรองรับกับตัว Ford Pass ก็ได้นะครับ Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ก็ได้นะฮะต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับที่ทาง Ford จัดมาให้ด้วยช่องแอร์ก็มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าการเพิ่มออปชั่นหรือว่าการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วครับช่องแอร์จะเป็นตัวการปรับแบบอิสระซ้ายขวาเลยใครร้อนซ้ายเปิดซ้ายใครขี้ร้อนก็สามารถเลือกปรับได้โดยที่ไม่ต้องแย่งกันเหมือนกับระบบรุ่นก่อนๆแล้วส่วนของตัวเกียร์ก็เป็นตัวรูปแบบใหม่แล้วนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดสามารถเลือกที่ใช้ในเรื่องของการปรับแบบ manual ได้ด้วยเช่นเดียวกันและยังรองรับในเรื่องของตัว Wireless Light แบบไร้สายได้ด้วยนะเขาทำมาให้กับทางคุณลูกค้าเลยทีเดียวเนาะในส่วนของด้านล่างก็ยังมีเพิ่มในเรื่องของตัวออปชันในการ การต่อช่องไฟได้ถึงสองช่องเลยก็จะเป็น Type A แล้วก็ Type C ให้ด้วยเนาะโอเคครับนอกเหนือจากตัวระบบต่างๆแล้วเนี่ย ทาง Ford เองก็ยังเพิ่มในเรื่องของตัวกระจกมองหลังแบบตัดแสงมาให้ด้วยนะฮะและยังเพิ่มในเรื่องของช่องต่อ ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องด้วยสามารถต่อในเรื่องของกล้องโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปเจาะเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ โอเคประมาณนี้ครับ ก็สำหรับทางลูกค้าหรือว่าทางคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับ หรือว่ามีโปรแกรมที่อยากจะออกรถเร็วๆนี้ก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างตี๋ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม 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 ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับทางช่อง Ford ตี๋จัดให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เองทางตี๋ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ